สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน ได้มีนโยบายในการดำเนินการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 8 แห่ง ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการใช้กระบวนการนิเทศ ไปขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ 21 2. เพื่อติดตามความพร้อมของสถานศึกษาในการเปิดภาคเรียน โดยเน้นที่ความปลอดภัยในทุกมิติ และติดตามการบริหารงาน 4 ด้านของสถานศึกษา 3. การนิเทศติดตามการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ O-NET เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของการจัดสอบของสนามสอบ และตรวจเยี่ยมสนามสอบ โดยเน้นในเรื่องความรอบคอบ รัดกุม ความโปร่งใสในการจัดสนามสอบ ขั้นตอนและกระบวนการสอบ 4. เพื่อดูความพร้อมของสถานศึกษาในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ให้เป็นไปในแนวทางที่สพฐ.กำหนด เช่น การติดตามการเตรียมความพร้อมรับการประเมินพิซซ่า การติดตามการพัฒนาครูเพศวิถี การติดตามการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต้านทุจริต หลักสูตรประวัติศาสตร์ ซึ่งการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาทั้ง 8 แห่งในครั้งนี้ นำโดยท่านดร.สุภวิทย์ ดิเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา กตปน.และผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจ ได้ดำเนินการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 19 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 โดยการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาในครั้งนี้ ได้แบ่งการนิเทศติดตามออกเป็น 2 สหวิทยาเขต ได้แก่ 1. สหวิทยาเขตดอยกองมู มีจำนวน 4 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนปายวิทยาคาร มีจำนวนนักเรียน 1,427 คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งโรงเรียนปายวิทยาคาร มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับท้องถิ่น ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบในระดับประเทศ 2. โรงเรียนปางมะผ้าพิทยาสรรค์ มีจำนวนนักเรียน 382 คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งโรงเรียนปางมะผ้าพิทยาสรรค์ มีการพัฒนาสมรรถนะด้านทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ของนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ และการสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 3. โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ มีจำนวนนักเรียน 1,809 คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด ซึ่งโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ มีจุดเด่นในด้านของวิชาการ มีความหลากหลายของแผนการเรียนที่เหมาะสมกับผู้เรียน รวมถึงความพร้อมในการแข่งขันในทุกๆด้าน ทั้งทักษะทางวิชาการ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 4. โรงเรียนขุนยวมวิทยา มีจำนวนนักเรียน 1,327 คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งโรงเรียนขุนยวมวิทยา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีการส่งเสริมความถนัดเฉพาะด้านของนักเรียน และเป็นสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ หรือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่การพัฒนาศักยภาพนักเรียน เช่น โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ครูแกนนำพิซซ่า และการส่งเสริมหลักสูตรเตรียมนายสิบ 2. สหวิทยาเขตดอยช้าง มีจำนวน 4 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณศิก มีจำนวนนักเรียน 930 คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งโรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณศิก มีการพัฒนาศักยภาพครู ให้ถึงพร้อมในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด รวมถึงสถานศึกษาใกล้เคียง ให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพของตนเอง และสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลิตและสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา 2. โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา มีจำนวนนักเรียน 1,941 คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งโรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา มีการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสูง ผลักดันให้สถานศึกษาเป็นเครือข่ายศูนย์พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาของสสวท ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับสสวท รวมถึงการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการสร้างศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา 3. โรงเรียนสบเมยวิทยาคม มีจำนวนนักเรียน 761 คน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งโรงเรียนสบเมยวิทยาคม มีความพร้อมที่ทันต่อโลกในศตวรรษที่ 21 มีการวางแผนหลักสูตรที่ก้าวนำ เช่น การจัดหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และรวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่มีการจัดตั้งสหกรณ์โรงเรียน ได้รับรางวัลระดับประเทศ 4. โรงเรียนเฉลิมรัตน์วิทยาคม มีจำนวนนักเรียน 265 คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งโรงเรียนเฉลิมรัตน์วิทยาคม ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงห่างไกล และนักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ แต่ด้วยการนำของผู้บริหารที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมผู้เรียนให้ได้รู้และได้เรียนตามความถนัด ตามความเหมาะสม และควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ ในการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาในครั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน ได้รับทราบผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 8 แห่ง ที่ต่างมีจุดที่แตกต่าง และพร้อมเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาอื่น ๆ เพื่อเป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมให้ เรียนดี มีความสุข และเป็นประโยชน์ต่อการนำผลนั้นมาปรับทิศทางในการดำเนินงานส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษาได้ขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้ตอบสนองตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน